สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมมีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวอาเซียน หลังจากที่ทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติสิงคโปร์ไป 2-0 ในศึก AFF Suzuki Cup 2020 เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวอาเซียน หลังจากที่ทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติสิงคโปร์ไป 2-0 ในศึก AFF Suzuki Cup 2020 จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า ทีมอินโดนีเซียชุดนี้แข็งแกร่ง เพราะว่าผู้เล่นชุดนี้เตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลโลก U20 ปี 2021 แต่ฟีฟ่าต้องยกเลิกการแข่งขันอันเนื่องมาจากโควิด -19 มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวติมอร์เลสเตครับ ทีมไทยจะพบกับเวียดนามในนัดชิงชนะเลิศ ขอแสดงความนับถือจากติมอร์เลสเต คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า นักเตะไทยจงเตรียมความพร้อมที่จะพบกับทีมกังฟูที่ดีที่สุดอย่างอินโดนีเซียในรอบรองชนะเลิศ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ ว้าว ไทยจะพบกับเวียดนาม และอินโดนีเซียจะพบกับสิงคโปร์ มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า นี่แค่ผู้เล่นชุดสำรองของไทยเท่านั้น พวกเขาฉวยโอกาสได้ดี สามารถทำประตูได้โดยไม่จำเป็นต้องครองบอลมากมาย เวียดนามต้องเรียนรู้เกี่ยวกับความสามารถในการจบสกอร์ พวกคุณแข็งแกร่งจริงๆ จากเวียดนาม คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวมาเลเซียครับ ทีมไทยจะได้เป็นแชมป์ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า นี่ยังไม่ใช่ชุดที่แข็งแกร่งที่สุดของไทย แต่ก็ยังคงสามารถเอาชนะสิงคโปร์ได้อย่างง่ายดาย สมกับเป็นเต็งแชมป์สูงสุดอย่างแท้จริง ฉันรู้สึกว่าทีมไทยในปีนี้แข็งแกร่งกว่าทุกทีมในกลุ่ม B นะ มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ ทีมไทยชุดสำรองเล่นได้มันมาก เล่นดีมากเลยไทยแลนด์ เยี่ยม คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า สิงคโปร์และไทยแข็งแกร่งทั้งคู่เลย หวังว่าในรอบรองชนะเลิศที่พวกเขาจะพบกับมาเลเซียและเวียดนาม จะเป็นเกมที่น่าสนใจนะ ทั้ง 4 ทีมมีความสมดุลและคู่คี่สูสีกัน ขอโทษด้วยนะเพื่อนชาวอินโด ที่ฉันจะบอกว่าคงจะไม่ได้เจอกับอินโดนีเซียอีกแล้ว เพราะว่าอินโดนีเซียยังไม่แข็งแกร่งพอที่จะเป็น 2 ทีมที่ดีที่สุดในกลุ่ม B ความคิดเห็นท่านต่อมาก็ยังคงเป็นชาวเวียดนามครับ เวียดนามพบกับไทยในนัดชิงชนะเลิศ เวียดนามจะคว้าถ้วยแชมป์และเป็นราชาแห่งอาเซียน มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า ราชาแห่งอาเซียนตัวจริงคือไทยแลนด์ไม่ใช่เหงียน ที่ชอบอ้างว่าตัวเองคือราชาแห่งอาเซียน คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวเวียดนามครับ ไทยและเวียดนามจะเป็น2ทีมที่จะได้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ทีมไทยแข็งแกร่งมาก แต่ฉันก็ชอบรูปเกมการเล่นของพวกเขา เพราะว่ามีความคล้ายคลึงกับเวียดนาม ไม่เหมือนกับประเทศอื่นๆ ขอให้โชคดีนะไทยแลนด์จากเวียดนาม ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวกัมพูชากล่าวว่า ทีมไทยชุด B มีแต่นักเตะนำเข้าทั้งนั้นเลย มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ ไม่ว่าจะเป็นทีม A หรือทีม B แล้วยังไงเหรอ สิงคโปร์เล่นได้ดีกว่าในวันนี้ แต่พวกเขาแค่โชคไม่ดี อย่าพูดว่าทีม B เลย เพราะว่าสิงคโปร์เล่นดีกว่าในวันนี้ มันไม่แฟร์ถ้าจะพูดแบบนี้ คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า ว้าว ไทยแลนด์คือราชาแห่งอาเซียนตัวจริง ผมชอบรูปเกมการเล่นของพวกเขา ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ ทีมไทยเล่นดีมาก ไม่ใช่แค่ธรรมดาอีกต่อไปแล้ว ยินดีด้วยนะจากเวียดนาม มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า คาดการณ์ในรอบรองชนะเลิศ ไทยพบเวียดนาม อินโดนีเซียพบสิงคโปร์ และรอบชิงชนะเลิศ ไทยพบอินโดนีเซีย คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวเวียดนามครับ ทีมไทยแข็งแกร่งมากเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า แค่ความมุ่งมั่นและความกระตือรือร้นเพียงอย่างเดียว ไม่เพียงพอในการเผชิญหน้ากับทีมอย่างไทย ผมหวังว่าอินโดนีเซียจะปรับปรุงและมีความคิดกระหายชัยชนะนะ อินโดนีเซียทำได้ มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ ออกจากอาเซียนอย่างแท้จริง คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวมาเลเซียกล่าวว่า ไทยพบเวียดนามในนัดชิงชนะเลิศ อันดับ 1 ไทย อันดับ 2 เวียดนาม อันดับ 3 อินโดนีเซีย และอันดับ 4 สิงคโปร์ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ น่าทึ่งมากเลยไทยแลนด์ แม้จะใช้แค่ชุดสำรอง แต่ก็ยังคงแข็งแกร่ง มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวกัมพูชากล่าวว่า ราชากลับมาแล้ว คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวเวียดนามครับ ยินดีด้วยนะไทยแลนด์ ปีนี้ทีมไทยกลับมาได้อย่างแข็งแกร่งมาก ความคิดเห็นท่านต่อมาก็ยังคงเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า อันดับฟีฟ่ามันก็เป็นแค่เรื่องตลก ไทยและสิงคโปร์เล่นได้ดีมากในเกมนี้ ทั้งสองทีมเป็นทีมที่ดี มีความเป็นไปได้ที่แชมป์จะอยู่ในกลุ่มนี้ มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ ผมคิดว่ามีแค่ทีมไทยเท่านั้นที่จะสามารถเอาชนะเวียดนามได้ในตอนนี้ ผมมาจากอินโดนีเซียนะ คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า ทีมไทยมีระดับจริงๆ แต่ดูเหมือนว่าจะแข็งแกร่งทั้งสองทีมเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาก็ยังคงเป็นชาวเวียดนามครับ ไม่ได้พูดเข้าข้างนะ แต่หลังจากที่ดูเกมล่าสุดของไทยกับสิงคโปร์แล้ว เวียดนามคือตัวเต็งที่จะคว้าแชมป์อีกครั้ง มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า รอบรองชนะเลิศ ไทย 3-1 เวียดนาม อินโดนีเซีย 2-0 สิงคโปร์ รอบชิงชนะเลิศ ไทย 0-3 อินโดนีเซีย คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวเวียดนามครับ ไม่มีชนาธิป ไม่มีธีราทร ทีมไทยยังเก่งอยู่ จากเวียดนาม ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวมาเลเซียกล่าวว่า ทีมไทยยังคงเป็นเบอร์หนึ่ง ดีกว่าทีมเวียดนามมาก มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ ไทยทีม A เอาชนะฟิลิปปินส์ได้แค่ 2-1 ไม่ควรให้ค่าทีม A หรือทีม B สูงเกินไป ทีมไทยยังคงเป็นทีมที่ธรรมดา ไม่ได้มีอะไรดีกว่าในอดีตเลย คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวกัมพูชากล่าวว่า เป็นเกมที่ง่ายดาย <laughs> เวียดนาม ทีมไทยกำลังรอพบกับพวกคุณอยู่นะ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ ทีมไทยใช้ชุด B แต่เอาชนะสิงคโปร์ได้อย่างง่ายดาย พวกเขาคือเต็งแชมป์สูงสุดในปีนี้ และมุมมองของชาวอาเซียนท่านสุดท้ายเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า ยินดีด้วยนะไทยแลนด์ เกมของพวกคุณไม่ธรรมดาจริงๆ จากอินโดนีเซีย นี่คือความคิดเห็นเพียงบางส่วนที่นำมาฝากเพื่อนๆเท่านั้น ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้นำมาฝากเพื่อให้เห็นถึงทัศนคติของชาวต่างชาติ และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ได้โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวอาเซียน หลังจากที่ทีมชาติไทย เอาชนะทีมชาติสิงคโปร์ไป 2-0 ในศึก AFF Suzuki Cup 2020 หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ